สวัสดีครับวันนี้พามารีวิวเจ้า ใบมีดนะครับแล้วก็ตัวคัตเตอร์ที่เป็นของ Mesa นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองรุ่นนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก้ามิลลิเมตรนะครับก็จะเป็นไซส์ที่ เราใช้งานทั่วๆไปนะครับตัวนี้ใบมีดจะอยู่ที่ สามสิบองศานะครับ ตัวนี้ของ Mesa นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับมีแถมใบมีดให้ด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นสิบแปดมิลลิเมตรก็คือ เท่าตัวของเจ้าเก้ามิลลิเมตรนะครับอันนี้เป็นสิบแปดมิลลิเมตร ครับ ชื่อก็คือรุ่นเป็น ที ยี่สิบ นะครับตัวนี้เป็น ที สิบ นะครับ ก็ถามว่าแตกต่างก็คือไซส์อันดับแรกคือไซส์ ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะครับก็แถมใบมีดสามสิบองศาสามสิบองศาเหมาะกับทำอะไรก็คือสำหรับท่านที่เอาไปตัดสติกเกอร์หรือไปเขาเรียกว่าไปแกะหรือสลักอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะใช้ให้ความคมมากกว่าแต่ใบมีดทั่วไปก็คือสี่สิบห้าองศานะครับตัวนี้คืออันนี้ผมใช้งานมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว นะครับ ก็เอามาให้ดู ตัวนี้ผมซื้อมานานมาก ราคามันก็ ยังไม่ไม่ถือว่าแพงมากแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับราคาก็ยังเหมือนเดิมผ่านไปนะครับตัวนี้ก็ผมใช้ใบมีดเป็นของไทเทเนียมของ สาม เอ็ม นะครับเนี่ยใบมีดทั่วไปจะเป็นสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับนี่คือสี่สิบห้าองศาตัวนี้จะเป็นสามสิบองศานะครับเห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกัน ถามว่า ข้อดีข้อเสียมันยังไงข้อดีคือมันเป็นสเตนเลสนะครับอันนี้ผมให้ดูเนี่ยคืออายุการใช้งาน สามถึงสี่ ปีก็ไม่มีสนิมนะครับ ผมว่าเป็นสเตนเลส เนื้อดีบางแบรนด์ที่เขียนว่าสเตนเลสนะครับแต่ใช้งานจริงอ่ะสนิมก็ขึ้นแต่เนี่ยคราบเนี่ยไม่ใช่คราบสนิมนะครับเป็นคราบกาวนะครับ คราบกาวแกะออกผมไม่ได้เช็ดออกนะครับเออใช้งานจริงๆอันนี้นำมาให้ดูนะครับแต่นี่เป็นไซส์เก้ามิลส่วนสิบแปดมิลก็คือไซส์ใหญ่ทั่วไปที่เราเห็นนะครับเนี่ยใบมีดสี่สิบห้าองศาแต่นี้เป็นใบมีด สามสิบองศาเห็นไหมครับความแตกต่างของใบมีดนะครับ ข้อเสียที่เห็นชัดเลยก็คือตัวนี้ อันนี้คือตัวล็อกมัน เนี่ยล็อกนะเราไม่สามารถดันได้ถ้าเราต้องการดันแล้วก็หมุนคลายแล้วก็เลื่อน นะครับแล้วก็ล็อก นี่ข้อเสียของมันถามว่าเสียยังไงคือพอเราหมุนไปมันมาแล้วเราลืมลืมล็อกมันนะครับมันจะหลุดออกทันทีเดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้ก่อนรีวิวก็คือหาไม่เจอ ครับก็เลยไปเดินหาเนี่ยแต่ตัวนี้ผมว่าเป็นอลูมิเนียม ตัวจุกนี้ครับเป็นอลูมิเนียมค่อนข้าง ไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปนะ แล้วก็ขันลงไปที่เนี่ย ผมว่าดีไซน์มันโอเคเลยผมชอบ ซึ่งถ้าเป็นตัวใหญ่ทั่วไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็มันจะมีความหนืดมันก็เลยไม่มีตัวล็อกนะครับแต่บางรุ่นก็จะมีตัวดึงข้างหลังเนี่ยล็อกนะครับอันนี้เอามาให้ดูนะครับ ผมใช้ใบมีดของเดลี่ตัวนี้เป็นของ สกอต สาม เอ็ม นะครับเป็นไทเทเนียมสลับกันเนาะของ Mesa เป็นธรรมดาเป็นสเตนเลสแต่ผมใช้ไทเทเนียมนะครับเพราะเราใช้งานบ่อยก็เลยเปลี่ยนเป็นไทเทเนียมจะ ทนกว่านะครับ โอเคอันนี้ไว้ได้เอามาให้ดูรูปลักษณ์นะครับ การใช้งานแล้วแต่ละท่านเลยครับว่าจะนำไปใช้ยังไงนะครับอันนี้เอามาให้ดู นะครับคร่าวๆโอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ